สวัสดีครับวันนี้ก๊อฟตะลุยถ่ายวันนี้เราจะมาเป็นตอนยาวหน่อย เรามาแวะที่ ซิตี้เดอโกโมก่อนมันจะเป็นเหมือนร้านอาหารที่ทำแนวแบบอิตาลีและรู้สึกว่าจะมีโบสถ์กับโคลอสเซียมที่ยังสร้างไม่เสร็จด้วย แล้วเดี๋ยวตอนนี้เรามาดูอยู่ที่ทางเข้าเลย ตรงนี้จะเป็นส่วนของร้านมุมอร่อย แต่เผื่อไปทางด้านโซนนู้นจะเป็นของร้านกอช น่าจะร้านนะร้านนู้นเขายังไม่เปิดเขาเปิด 11 โมงเดี๋ยวเราเดินไปลืมไปเรามาอยู่กับ น้องขวัญมา
สวัสดีค่ะเออ
อีกแล้วมาอยู่น้องขวัญอีกแล้ว วันนี้เราจะมาอีกวันนะ2 วัน 1 คืนค้างด้วยมาเดี๋ยว่จะไปดูวันนี้เราไม่ได้มากันแป๊บเดียวเรามากันนานนาน
ใช บอกเลยว่าทริปนี้คือแบบเตรียมเสื้อผ้าเยอะมาก
เออถึงว่าใส่ไหม ร้อนที่หมายโอเค มองมา มองหาพี่เลยนั่งตรงๆมาตรงๆโอเค3 2ขาไปทางนู้นไปทางนู้น แต่แล้วมองตรงๆตรงต้นไม้โอเค เอาลองเอามือฝั่ง ตอนนี้เรามาถึงอีกโซนหนึ่งครับที่จะเป็นของร้านอาหารอีกที่หนึ่ง แต่อันเนี้ยเขาบอกว่าเจ้าของเดียวกันนะโซนเนี้ยมันยังไม่เสร็จดีแหละ แต่ดูมันสวยมากเลยนะดูวิว
คือแบบสไตล์ออกยุโรปเลย
เดี๋ยวเราก็จะเดินถ่ายไปเรื่อยๆถ่ายเล่นแล้วก็ไปดูแล้วเป็นไงขวัญดูวิวแล้ว
ใช่ คือแบบสวยมากคือแบบถ้าไปถามผู้ดูแลใช่ปะเดี๋ยวรอบหน้าจะมาแต่งคอสเพลย์ได้ <laughs> เพราะมีชุดแบบว่าที่เหมาะกับฉากแบบพวกโคลอสเซียมอยู่ไงแล้วคือแบบฉากก็สวยจริงๆอ่ะมีห่านด้วย <laughs> ชอบตรงมีห่านนี่แหละ
เนี่ยดูครับตอนนี้เราเห็นอะไรเรือ คือตอนนี้สระน้ำยังไม่เสร็จแต่ถ้าเผื่อเดี๋ยวสระน้ำเสร็จเนี่ย เราจะได้เรือเหมือนเวนิสแน่นอนล่องแม่น้ำกับห่านเดี๋ยวไปดูโซนนู้นกันต่อครับไป กำลังจะดีครับทุกอย่างดีหมดพอเราเดินมาปุ๊บ ดูเห็นฟ้าไหม ฝนตกครับ สวัสดีครับตอนนี้เรามาที่ไอ้ตรงเนี้ยเราจะไปคุยสำหรับน้องๆที่ว่าอยากจะมาถ่ายคอสเพย์พรีเวดดิ้ง ที่เนี่ยมันมีกฎง่ายๆเลยคือ คุณจะมาถ่ายขออนุญาตก่อน
ใช่ค่ะ
มาขออนุญาตโดยไม่ใช่มาแล้วค่อยมาขอนะมาแล้วมาขอทำได้ไหมทำได้แต่ อาจจะไม่ได้ถ่าย คุณขอที่นี่ กอช คือชื่อร้านอาหารตรงนี้เลย
ก็รีสอร์ท
แล้วเราก็มาคุย detail เขาว่าเราอยากจะมาถ่ายอะไรใช้โซนตรงไหนบ้างซึ่งถ้าเราเห็นนะครับโซนข้างหน้าตรงเนี้ยเดี๋ยวให้ภาพขึ้นให้ดูโซนข้างหน้าตรงเนี้ยเป็นน้ำพุเป็นเขาเรียกว่าจัตุรัสน้ำพุแล้วมีตึกเราถ่ายตรงเนี้ยเราถ่ายได้สบายเลยนะ
ใช่ค่ะ
เขาบอกว่าในตัวร้านในร้านจึงจัดสวยมากเป็นแบบแนวฝรั่ง หรือรอบๆร้านริมน้ำแถวนี้ซึ่ง เราขออนุญาตก่อนเขาก็จะให้ถ่ายในบริเวณรอบๆร้านจัตุรัสหรืออะไรพวกเนี้ย บริเวณนี้ซึ่งถ้าบริเวณอื่นคุณจะไปถ่ายโบสถ์ไปถ่ายทุ่งหญ้า คุณจะต้องดีลกับเขาว่าคุณอยากจะถ่ายตัวละครอะไร
ใช่
ธีมแบบไหน คุณมาคุยกับเขาว่าผมอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ค่าใช้จ่ายอยู่ที่เท่าไหร่นะน้องขวัญ
ก็จะมีตอนนี้ที่ไปคุยมาจะมีทั้งหมด2ราคาค่ะก็คือราคาแรกจะเป็นราคาถ่ายภาพนิ่งอย่างเดียวก็คือถ่ายได้หมดเลยทุกที่ที่เขาเปิดให้เราเข้านะในร้านอาหารก็ถ่ายได้แต่ร้านอาหารก็ตั้งแต่ที่เหมือนที่พี่ก๊อฟบอกก็คือตอนเช้าจนถึงเที่ยงก็จะอยู่ที่ราคา5,000 บาทไม่ยังไม่จำกัดจำนวนคนแต่ว่าควรคุยกับเขาไปก่อนว่าเอามากี่คนใช่
คุณจะมากี่คนใช่
แล้วก็เป็นอีกราคาหนึ่งก็คือ8,000 บาทอันนี้จะเป็นราคาที่ถ่ายวิดีโอก็ใช้ได้เหมือนกันหมดเลย
หรือว่าจะติดต่อมาที่คุณปกป้องครับก็คือคนที่ดูแลร้านอาหารกอสอยู่ ก็คือที่เบอร์ 0968056810 เดี๋ยวได้ขึ้นให้ตรงนี้ เราบอกไว้แค่นี้แล้วเดี๋ยวเราจะเสร็จจากที่นี่แล้วเดี๋ยวเราจะไปที่โรงแรมกันต่อละไปเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นไงครับไป
ใช่แล้ว ไป
ตอนนี้เรามาอยู่ที่โรงแรมซีบีครับเราจะมาพักที่นี่ ซึ่งผมได้ที่เนี่ยมาในราคา900 บาทต่อคืน รวมอาหารเช้าแล้วซึ่งเราจองไว้3ห้อง ป่ะเดี๋ยวคราวนี้เราจะมาดูว่าห้องเป็นยังไงเดี๋ยวให้สาวๆรีวิวไป ตามมาเลย ดูวันนี้ สภาพหน้าสดเปล่าวันนี้มันไม่สดไม่สดตื่นมาเป็นอย่างนี้เลยตื่นมาสวยเลย
ไม่ ไม่สดไม่สด ถือว่าสวยแต่ว่าผมเปียก <laughs> ทีวีกับโต๊ะเครื่องแป้งคือในห้องเนี้ยถ้าสมมติมันเหมาะกับการพักผ่อนมากเพราะว่าไฟทุกไฟคือมันจะเป็นแบบอารมณ์แบบไฟสีส้มเหมาะกับการแบบว่าปลอบประโลมให้เราแบบหลับไหลอะไรอย่างงี้
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนอันนี้ขอร้องเรียนหน่อยอ่ะคือห้องเนี้ย แม่งแอร์ใหม่อ่ะ
อะไร
แอร์โคตรเย็นเลยอ่ะ ห้องเราเปิดมาครึ่งชั่วโมงแล้วแม่งยังไม่เย็นเลยอ่ะ
นี่ ที่
รีวิวห้องน้ำกัน
ห้องน้ำก็จะแบบสลัวสลัวนิดนึง
เฮียเย็น แลกห้องไม่เอาไม่ยอม โอ้ยเฮียแม่งเย็นอ่ะ
นี่ มันก็จะดูสลัวสลัวมีปลั๊กให้ด้วยนะมีสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะไดร์ผมอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถไดร์ผมในห้องน้ำได้เลย แล้วก็จะเป็นแบบระบบฝักบัวนะคะตรงนี้มีกระจกกั้นไว้ด้วยมันจะได้แบบไม่สาดกระเด็นมาทางนี้เนาะโอเคออกไปข้างนอกกันตรงนี้มันกล้อง <laughs> เตียงโอเคนะเตียงนุ่มนุ่มมาก
ไหนโดดได้เทส นี่ วันนี้เรามาพักผ่อน คือทริปเนี้ยมันจะเหมือนมันถ่ายรูปนิดหน่อยอ่ะพักผ่อนเยอะแล้วดู What อุปกรณ์นางครบมากดู
มีไม้เซลฟี่ด้วย
อุปกรณ์การไลฟ์ทั้งไฟ ไม่เราไม่ต้องใช้กล้องถ่ายแล้วให้น้องถ่ายตัวเอง <laughs> โอเค
บอกแล้วอย่าบูลลี่ไฟ
เราต้องบูลลี่ไฟว่ะ โอเคเดี๋ยวว่ากัน <laughs> ไป
2,000 years later.
จากที่เมื่อวานเราบอกว่าเราจะลงมาถ่ายสระน้ำใช่ไหมกลายมาเป็นเช้าวันนี้แทนครับเมื่อวานเกิดอุบิเหตุนิดหน่อย เราเพลินจนมันมืดไปเลย เล่นอยู่ที่ทะเลจนมันมืดเราไม่มีแสงมาวันนี้เดี๋ยวเราจะมาถ่ายตอนเช้ากับน้องขวัญเปลี่ยนชุดมาละ กินข้าวเสร็จ ก็เนี่ยลงมาถ่ายเลย เดี๋ยวเรามาดูว่าจะถ่ายริมสระไม่ต้องลงน้ำมาถ่ายริมสระเป็นยังไงบ้างโอเค
ถ้าลงน้ำก็คงจะไม่ได้สภาพนี้
ใช่ป่ะเดี๋ยวเราจะมาเดินดูถ่ายกันแป๊บเดียวพอ5 นาทีเพราะเดี๋ยวอยากจะเล่นน้ำละ
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กันเป็นวันที่2แล้วนะคะ ก็คือเป็นทริปที่เรามากับพี่ก๊อฟเนาะก็ตอนแรกเราก็ไปอยู่ที่ทะเล ตอนนี้เราอยู่กันที่ นี่เลย
ไม่ต้องถอย
อะไรนะซากแง้วรามารามารามามาม่ามาม่าเนี่ย <laughs> ก็ตอนนี้ก็อากาศดีมากๆเลยนะคะ เป็นวันที่อากาศดีสดใสมากๆเลย เราก็อยู่กันที่นี่เนาะตอนนี้
เราจะมาอยู่ที่เขาเรียกนะเหมือนเป็นตลาดชุมชนโบราณอ่ะชากแง้วซึ่งบางคนก็แง้วหรือเปล่าแง้วแง้วแง้ว
เรียกไม่ถูกอ่ะ
แง้วแหละ นั่นแหละ เราก็จะมาถ่ายกันมาดูโลโบราณมาเดินตลาดเที่ยวแต่ตรงเนี้ยมันเราอยู่ที่ อะไรวะมันดูหน้าถ่ายเดี๋ยวเราจะมาลองถ่ายแล้วจะมาเดินตลาดซึ่งตอนเนี้ยมองที่ตลาดเหมือนตลาดร้างเหมือนเขาเก็บกันหมดแล้วอะ
ใช่
ไม่รู้ว่าเป็นแต่ตลาดเช้าหรือเปล่า
เหมือนคือตอนนี้เราไม่รู้ว่าเขาตั้งกี่โมงไง
แต่เรามาตอนนี้แหละเพราะเราเพิ่งเสร็จตอนนี้
ใช่
ป่ะแล้วเดี๋ยวเรามาลุยที่นี่เสร็จเดี๋ยวเราจะไปที่อื่นที่ไหนต่อเดี๋ยวมาดูกันครับวันที่2ป่ะในการตะลุยพัทยาวันนี้ป่ะโอเคนี่มองตรงนี้
ค่ะ
มองนี้3 2 3 2ขายยังไงครับผม
ยังไงคะ อย่างนี้50อันนี้30ค่ะ
เอาสะโพก
อร่อยค่ะ อันนี้เนื้ออกค่ะ ร้อนๆค่ะ
เอาสะโพก
เกี๊ยวไข่อะไรก็มีนะคะ กับข้าวอร่อยทอดใหม่ๆทุกอย่าง
ได้ครับ
อ๋อ
ค่ะ
คุณพี่ครับอันนี้เขาเรียกตลาดอะไรนะ
อันนี้ตลาดจีนโบราณช่างแง้วค่ะ
อ๋อชักแง้วนะครับผม
ค่ะเปิดวันที่18แล้วนะคะ
อ๋อนี่ตอนนี้ยังไม่เปิดใช่ไหมฮะ
อ๋อคือตอนนี้ยังปิดใช่ไหมคะ
ยังค่ะ ปิดมา4 เดือนแล้วค่ะเพราะว่า
อ๋อ
อ๋อ
เขากลัวโควิดไงเพราะว่าอันนี้มันเป็นของหลวงอ่ะ
อ่าฮะ
อ๋
ครับผม
ถ้าคือมีใครมาติดของเราคนหนึ่งคือว่าตลาดนี่จะปิดเลย
อ
ก็ยาวเลย
มันเป็นตลาดการท่องเที่ยวค่ะ
ใช่
ผมถึงว่ามานี่ปิดหรือเปล่าทำไมมันดูเงียบเชียบ
วันที่ 18เนี่ยวันเสาร์นะเปิดใหญ่อาหารที่นี่อร่อยนะ
<laughs> ได้
อร่อยมากส่วนมากเป็นคนพื้นบ้านจ้ะ
โอเค งั้นเดี๋ยวได้ผมมาอีกทีครับผม
มาวันที่18เลย
ได้ครับ
จ้า
เปิด18ครับเดี๋ยว18เราอาจจะมาอีกทีตอนนี้ยังแฟบอยู่
มาจีนค่ะตุ๊จีน เอ้ยว่าไง
มานี่น่าจะเป็นที่สุดท้ายครับเราจะมาอยู่ที่ฟาร์มแกะพัทยา อยู่ตรงอะไรนะซอยของเขาชีจันทร์เลยไอ้บ้านกับหัวมานิดเดียวครับ วิวช่วงนี้แดดกำลังสวยๆไม่ค่อยมีแดดแรงเราอยากจะถ่ายแบบชิลๆมาเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงครับไป ตอนนี้ มีโปรโมชั่นครับกดไลค์กดแชร์เราจะได้ฟรีอีก1กรัมนะ มองออกไปทางนี้ มองหาพี่มา3 2เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูเรทราคาห้องพักหน่อยนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างป่ะเดี๋ยวเข้าไปดูกัน
ห้องของเราจะมีทั้งหมด 14 ห้องพักนะคะจะมีห้อง
อือฮึ
Superior ห้อง Deluxe นะคะ ห้อง Superior ก็คือจะเล็กของที่นี่นะคะ ก็จะเป็นราคา วันธรรมดา 990 บาทค่ะแต่ถ้าวันเป็นศุกร์เสาร์หรือนะคะตะเลิกก็จะเป็น1,490
อือฮึ
บาทค่ะ
ครับผม
อันนี้ก็จะเป็นห้องนะคะ
พักได้กี่คนนะครับห้องอย่างนี้
อันนี้ก็จะเป็นสองท่านค่ะสำหรับสองท่าน
อ๋อ
แล้วเพื่อคือจะใหญ่ไปไหนก็จะเป็นห้องค่ะ ห้อง Deluxe Room นี่ก็ราคาวันธรรมดานะคะ ก็1,290ค่ะถ้าเป็นศุกร์เสาร์นะคะตะเลิก1,790
อือฮึ
บาทค่ะ
อืม
ราคานี้ก็คืออาจจะถ้าลูกค้าจะอาจพัก3ท่าน อาจจะเสริมเตียงในราคา 400 บาท นี่พร้อมอาหารเช้า
3 2อย่างที่รู้กันนะครับที่นี่ถ้าเผื่อใครจะ มาเที่ยวแล้วพักที่นี่ห้องออกเป็นแนวแบบแฟนซีอะการ์ตูนแต่ละห้องออกแบบไม่เหมือนกันถามว่าโทรจองได้ราคาก็ไม่แพงมาก900ถึง1,000กว่าบาทแล้วห้องที่พักใหญ่ๆมันก็ 2,000 กว่าบาทแต่ ถ้าเผื่ออยากจะมาถ่ายรูปอย่างเงี้ยพรีเวดดิ้ง 1,900 บาท แต่ถ้าเผื่อถ่ายอย่างคอสเพย์หรือที่ดูแบบเป็นแฟชั่นที่ทีมงานไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ย 4-5 คนมาถ่ายเหมือนกึ่งว่าเล่นๆเขาก็คิดอยู่ที่ประมาณ 3,000 ถ่ายมุมไหนก็ได้เลยที่นี่ ใช้แฟลชได้แต่ถ้าเกิดเป็นแฟชั่นกองใหญ่นิตยสารอะไรพวกนี้ก็ หมื่นเท่าไหร่นี่แหละจำไม่ได้ละ โอเคยังไงก็ถ้าใครสนใจไปติดต่อเอาเองนะครับไม่เกี่ยวกับเราเลยนะ แต่เห็นเป็นเรือนไทยนะครับวันนี้หมายสุดท้ายก่อนที่เราจะไปขึ้น tower เราจะมาที่ปางช้าง เรือนไทยทำไว้ให้ถ่ายรูปนะครับวันนี้สวยมากเลย อย่าตกใจอย่าตกใจลูก
โอเคโอบเลยตัวแค่นั้น
<laughs> แล้วที่วันนี้เราจะมาจบด้วยบุฟเฟ่ที่พัทยาปาร์คครับ อยู่บนชั้น 54 กันนะลองดูวิวคร่าวๆแล้วเดี๋ยวเราพาไปชมรายอาหารบุฟเฟ่แล้วเราลากันตรงนี้เลยครับวันนี้เวขอบคุณมากครับ